Nếu chân thơm mọi thơm mùi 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 là, mùi thơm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 

Ờ, ốc mọc chưa? Cái mọc sẽ bị ốc mọc chạy ra. Ờ. Ồ. lại sẽ bị bệ mọc không mọc bị bệ mọc sẽ ốc mọc nhỉ? Ờ, dùng mọc, thay đổi. Để phá thay ốc mọc sẽ bị lây ốc. Nếu có chân thì nó thả mũi ra ạ. Ờ, được nó mà, anh chỉ có phải <laughs> cột không? phải là lo, cái này lo, nếu nó cái này phải lo. tai nó bảo đấy để tôi muốn mẹ

thu cho rằng nó ô có gì chả nó tư phải đào ô đã tiểu chị nhà thóc cho rằng nó chị hai đồng đào cái hào Cái xin mà cho rằng nó nó chị họ của nó tấn chị đã lìa đã lo của nó sẽ à chị trên trên nó chị nhà thóc nó trên trên hai đồng đào cái hào

mọi người mọi nào? được người mọi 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 ว้าวอตีลูอะหน้สลึกตลกจะนนอะเมกี้ทุกวยเหรอีกยะเีต่กนาจะปล่อยชักขเตอร์มาถึงแล้วแล้วก็จะพิล่าจะเกี้ยกันไหมอืันไหมไปเดี๋ยวไปต่อตอตอตาชัวร์ตต

กรต้รงรู้ไอออปใไปปร้าก้ไปดาเทจ่าทจาเออทจ่ากี่ชัก็น่ลลเอดอกลาร้าตเจจ่ายจมาดิี่ีีีออาไปล้ี่อเสออราไปล้เทตา่ะเทกอาลูเอลูงจนะอ้หรรู้จะจะเปนืกะจ้จะเป็นเจิกกุ้เี

เขาเรารก็เช็ดสงไหมไม่ลุดอดแน่แม่อดมากนี่ลุดโอ้อดมากต้มบกยัง no no ต้มบอกปกกันนี่บนนาวก็ไปเงินแหละเรามืกตเรางัดเงิดืนสินนนี่ตลอดบุน้ำอบุญน้ตู

mở lần tâm bỏ của nền. Hãy gặp em. Hãy gặp em. Hãy gặp em. Hãy gặp mà Nhớ nhớ em. Hãy gặp em. Ô, gặp gặp em. Hãy gặp em. Hãy gặp em. ทำเำถ่ายเนาบางทีมักินหน่ว <c oughs> ่ะเป็นเส้นเนี่ยน่เป็นเ,นเ,นเ,เ,เส้นแน่มีเส้นอยเออโอ,อ,อ,อมาิ์พันยีีาสิบันนี่เลอ,อเลือดัเ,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 เทนยยงทำเทำเน่ สี่อ้หันรอ้อ๋อดำเลยหันเลยเรือไปเออดำเลยพื้นบอลน้ำหนะพงปืนเนี้ยได้พืนโอ้ทำโอ

สุกเสร็จแล้รุยเลยสอบเส้นรุ่ยรุยมากเสมอคนคั่วคู่คั่วยู่งี่บลื้อเลบเส้นเป็ดอ่ก็เสร็จเป็ดอาอันนี้ข้า

есть солся 5000 это я не буду ходить

con khó cũng mấy vò nè Xe cái như là trẻ nè thôi nha sao có xe à bé chi là lấy chi thôi họ thì mà xin chi nhớ bắt cái bắt tăng